สวัสดีครับผมเจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดลองก่อนส่งนะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำยานะครับน้ำยาที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับมาตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าอันเนี้ยอยากจะยืนจานนะครับยืนจานยืนหน้านะครับยืนจานยืนหน้าแล้วก็จะสั่งลูกนะครับสูตรใหม่ตัวนี้เหนียวน้อยลงนะครับเหนียวน้อยลงประสิทธิภาพดีขึ้นคราบน้อยลงนะครับแล้วก็กลิ่นน้อยลงนะครับมามาดูงานกันนะครับนะครับโอ้โหตัวนี้จะดีมากเลยนะครับประสิทธิภาพนี่ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับสำหรับคนที่ตั้งอย่างนี้นะครับมาดูกันดีกว่าครับเรายืนสี่นะครับเปิดครับนี่นะครับสี่นะครับดูอีกรอบครับสมมติว่าตั้งเรียงแถวครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่นะครับนี่นะครับคือจุดที่เราลงน้ำยาไว้นะครับตัวนี้นะครับอ่าทีนี้เราอยากจะบอกว่าทางใต้ทางใต้บ้างนะครับหรือคนที่เล่นหน้าลายนะครับอยากจะลงเอี่ยวนะครับยืนเอี่ยวไว้นี่นะครับจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่คือประสิทธิภาพของน้ำยาครับและไม่ต้องห่วงว่ามันจะอยู่อย่างนี้นะครับสักประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงน้ำยาก็จะแห้งไปเราก็หาวิธีปุ๊บลงป้ายใหม่นะครับนะครับนี่วิธีการเล่นแล้วก็ตัวนี้เอ่อสามารถสั่งลูกได้นะครับนี่นะครับสั่งหกนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับนะครับเนื่องจากอันนี้เดี๋ยวลูกโดนน้ำยาแล้วเดี๋ยวผมลองสั่งหน้าอื่นให้ดูสั่งห้าดีกว่าครับนี่นะครับนี่นะครับเราจะต้องให้ลูกทำการพลิกได้นะครับอ่านี่นะสั่งหกนะครับต่อไปก็สั่งห้าครับนี่นะครับวิธีการสั่งเวลาลูกอยู่นะครับลูกก็จะพลิกปุ๊บขึ้นมานะครับอย่างที่ทำให้ดูเนี่ยนะครับแล้วก็สมมติว่าเล่นหน้าลายเล่นหน้าลายเราจะลงหลายจุดก็ได้ครับสมมติว่าเล่นหน้าลายนะครับอ่าสมมติว่าผมเล่นปุ๊บผมบอกว่าเออเล่นหน้าลายจะเอาหน้าห้านะครับหน้าห้านี่นะครับห้าที่เราลงไว้ก็จะยืนแค่นี้เองครับอ่าทีนี้มาดู นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจานที่เราลงน้ำยาไว้นะครับ ดูเรื่องคราบเรื่องดูนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ลูกนะครับ เวลาโดนน้ำยาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คราบจะน้อยลงเยอะเลยนะครับ สูตรใหม่เนี่ยครับ ใช้ได้ดีครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเรื่องกลิ่นน้อยลง คราบน้อยลงนะครับ ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ผมบอกเลยว่าสูตรนี้กล้าบอกเลย มีที่ที่สมหาเฮงที่เจริญทรัพย์มหาเฮงที่เดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีที่อื่นนะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาเลยกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเบอร์โทรนะครับ โทรมาคุยได้เลยครับ โทรมาสั่งของได้นะครับ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ หรือ add ไลน์ก็ได้ครับ ไปไปที่ช่องค้นหาเพื่อนอ่ะใส่ A S J H T แปดแปดศูนย์แปด G มีบริการเก็บปลายทางส่งทุกพื้นที่ส่งด่วนนะครับ แล้วก็ สำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วนะ อยากได้เทคนิคหรือวิธีการที่แบบว่าเฮ้ยจะไม่ทิ้งร่องรอยหรือจะอะไรยังไง มาขอวิธีการหรือว่ามาคุยกับช่างได้เลย เดี๋ยวจัดให้เลยครับนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้น คร่าวๆนะครับ อันนี้คือเราลงไว้จุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ดูนะครับ แต่เราสามารถจะลงหลายจุดก็ได้ ถ้ายังไงซื้อไปแล้วหรือว่าต้องการอะไรก็มาคุยกันได้ ใช้ได้ อันนี้ลูกวัดดวงธรรมดานะครับ ใช้ได้กับลูกทุกลูก จานทุกจาน อันนี้จานใบละร้อยบาท ที่ร้านก็ใช้ได้นะครับ จานอะไรก็ได้ ลูกอะไรก็ได้ ฝาอะไรก็ได้นะครับ โอเค นี่นะครับ ตัวนี้ สนใจทักเข้ามาครับ สวัสดีครับ